สวัสดีครับ พบกับ T.A Autosales อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาดูนะครับเจ้า NMAX ตัว TechMax นั่นเอง NMAX ตัวนี้จะเป็นตัวเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ที่จะมี ชุดชามปรับไฟฟ้านะครับ เราสามารถเรียกอัตราเร่งได้นะครับ ก็ระบบนี้ก็จะมีในเฉพาะรุ่น NMAX TechMax เท่านั้นนะครับ จะเป็นระบบนี้จะเรียกว่า YECVT นะครับ YECVT ก็จะเป็นชามปรับไฟฟ้านะครับ แบบว่าสมมุติว่าเราอยากจะ สามารถปรับอัตราเร่งได้โดย เรากดปุ่มนะครับ เราแค่กดปุ่มเนี่ยเราเรียกอัตราเร่งได้เลยครับ เหมือนเรา change เกียร์รถที่มีเกียร์นะครับ แล้วเราก็เร่งอัตราเร่งก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปทรงกันนะครับ ก็รูปทรงตัวเจ้า TechMax เนี่ยจะไม่ต่างกับตัว Standard มากเท่าไหร่นะครับ อาจจะแตกต่างเรื่องชุดสีนั่นเองครับ ตัว TechMax เนี่ยจะเป็นชุดสีที่ดูแบบพรีเมียมมากกว่านั่นเอง นะครับ ก็ สีนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ ก็จะมีสติกเกอร์บอกนะครับ นี่เลย NMAX TechMax นั่นเอง นี่ครับ ล้อเจ้า TechMax ก็จะเป็นสีทองนะครับ จะออกทองเข้มๆ มันจะไม่ได้ออกทอง สว่างอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นสีเทานะครับ นี่ สีก็จะดูพรีเมียมกว่าจากตัว Standard จากที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็ คันนี้ก็ ใส่ชิวหน้าซิ่งนะครับ เป็นชิวหน้าแต่งจากศูนย์เลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ทรงก็จะ ดูซิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าชิวเดิมเนี่ยมันจะสูงประมาณนี้ ภายนอกมันจะไม่ต่างกับตัว Standard มากเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาให้ทุกคน เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูระบบ YECVT กันนะครับYECVT นะครับ ก็คือถ้าเรามองตรงนี้เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเห็นสติกเกอร์อย่างนี้ ครอบแข้งแบบนี้เนี่ยก็คือ YECVT แน่นอนครับ ก็ข้างในชุดชามหน้าเนี่ยเขาจะมีกลไกนะครับ เป็นแบบปรับอัตราเร่งนะครับ เวลาเราจะแซงหรือว่าเราต้องการรีดรอบอะไรเงี้ยเราก็สามารถปรับได้ก็คือจะมีชุดกลไกตรงนี้ นะครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์ที่เพิ่มมานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ เรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูรูปทรงกันนะครับ ก็รูปทรงตัวเจ้า TechMax เนี่ยจะไม่ต่างกับตัว Standard มากเท่าไหร่นะครับ อาจจะแตกต่าง เรื่องชุดสีนั่นเองครับ ตัว TechMax เนี่ยจะเป็นชุดสีที่ดูแบบพรีเมียม มากกว่านั่นเอง นะครับ ก็ สีนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ สีเทา TechMax นั่นเองครับ สังเกตง่ายๆเลยสำหรับตัว ABS กับตัว TechMax นั่นเอง ก็จะมีสติกเกอร์บอกนะครับ นี่เลย NMAX TechMax นั่นเอง นี่ครับ ล้อเจ้า TechMax ก็จะเป็นสีทองนะครับ จะออกทองเข้มๆ มันจะไม่ได้ออกทอง สว่างอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นสีเทานะครับ นี่ สีก็จะดูพรีเมียมกว่าจากตัว standard จากที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็ คันนี้ก็ ใส่ชิวหน้าซิ่งนะครับ เป็นชิวหน้าแต่งจากศูนย์เลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ทรงก็จะ ดูซิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าชิวเดิมเนี่ยมันจะสูงประมาณนี้ รายละเอียดตัวรถเนี่ย ก็ ภายนอกครับ มันจะไม่เหมือนมันก็ ภายนอกมันจะไม่ต่างกับ เจ้า ภายนอกมันจะไม่ต่างกับตัว standard มากเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาให้ทุกคน เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูระบบ YECVT กันนะครับYECVT นะครับ ก็คือถ้าเรามองตรงนี้เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเห็นสติ๊กเกอร์อย่างนี้ ครอบแข้งแบบนี้เนี่ยก็คือ YECVT แน่นอนครับ ก็ข้างในชุดชามหน้าเนี่ยเขาจะมีกลไกนะครับ เป็นแบบปรับอัตราเร่งนะครับ เวลาเราจะแซงหรือว่าเราต้องการรีดรอบอะไรเงี้ยเราก็สามารถปรับได้ก็คือจะมีชุดกลไกตรงนี้ นะครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์ที่เพิ่มมานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเครื่องส่วน CC ก็ยังเท่าเดิมอยู่ แต่แค่แบบว่ายังมี จะเพิ่มมาก็คือระบบเกียร์ แบบไฟฟ้านั่นเอง สามารถ change เกียร์ได้นะครับ เวลาเรา ขี่มาแล้วเราจะเบรกเงี้ยเราสามารถใช้ engine brake ช่วยได้ เราแค่กด shift เกียร์ครับ เกียร์ก็จะ down ลงให้ ตาม step ของรถนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าจอกันดีกว่า ความพิเศษของหน้าจอแบบนี้ มาดูส่วนหน้าจอนะครับ ก็ จอเนี่ย มันจะมี display ให้เราได้เลือก หลายแบบเหมือนกันครับจะมี display แบบว่า มีรอบขึ้นแล้วก็มีโหมดขึ้นนะครับ ก็จะมี display อีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาหน้าจอมีโหมดนะครับ มีโหมด S กับโหมด T นั่นเองนะครับ แล้วก็การ change เกียร์เนี่ย มันมี 3 step ให้เลือกนะครับ มี 3 step นะครับ ก็สามารถ change ได้ 3 step เนาะ เอาง่ายก็คือ 3 เกียร์นั่นเอง แล้วก็มาดูรายละเอียดใน จอกันนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับ มีอุณหภูมิอากาศนะครับ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็มี GPS นะครับ แล้วก็จะมี ระบบ traction control นั่นเองนะครับ เราก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ แต่ถ้าแนะนำให้เปิดไว้ดีกว่านะครับ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง เวลาเรา บิดแล้วล้อมันปัดมันฟรี รถก็จะตัดเองนะครับ ก็จะมีเชื่อมต่อมือถือนะครับ ฟังเพลงได้ดูสภาพอากาศดู GPS ได้นะครับรับโทรศัพท์ได้ครับ อ่านข้อความได้ครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับฟังก์ชันหน้าจอ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ผมเนี่ยจะมีตัว Tech Max นะครับรถ Tech Max เนี่ย อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคันที่แต่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาชมกัน ครับก็ คันนี้จะเป็นNMAX Tech Max นั่นเอง แต่ว่าสีเนี่ยจะเป็นสีตัว standard นะครับ ก็ NMAX Tech Max คันนี้ก็คือเป็นรถของร้าน A Service นั่นเองนะครับ ที่ได้ทำการตกแต่งนะครับ ตามสไตล์แบบสกูตเตอร์นะครับสกูตเตอร์พรีเมียมสปอร์ตนั่นเอง ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอ่ะ มากันที่ช่วงล่างกันดีกว่า นะครับระบบเบรกก็จะเลือกใช้เป็นปั๊ม Accossato นะครับ เป็นปั๊มอิตาลีเลยนะครับ แล้วก็มีขาจับจากสกูติแกนนะครับ แล้วก็จะมีจาน RCB นะครับ จานเบรกก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ ขนาด 260 มิลนั่นเองนะครับ สายเบรกก็จะเป็นสายเอิร์นนะครับ นี่เลยสายเบรกนะครับ มีเปลี่ยนปั๊มแล้วก็ต้องเปลี่ยนสายเบรกด้วยนะครับ ก็ ส่วนล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อ 14 นิ้วนะครับ ล้อแต่ง 14 นิ้วครับ ก็เป็นของมาเลเซียนั่นเอง เป็นแบรนด์จากมาเลเซียนะครับ ได้ทำการสั่งเข้านำเข้ามานั่นเอง แต่ ประเทศไทยไม่มีขายนะครับล้อเนี้ย อ่ะล้อนี้เป็นล้อ 14 นะ แต่ว่าถ้าเป็นล้อเดิมของเจ้า Tech Max เนี่ย เดิมๆของ NMAX เนี่ยจะเป็นล้อ 13 นะครับ อันนี้คันเดิมๆจะเป็น 13 นะครับ พอใส่ล้อแต่งจะเป็น 14 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง Rosso Corsa 2 นะครับ นี่เลย Pirelli Rosso Corsa 2 นะครับ ส่วนชุดสีเนี่ยบังโคลนก็ใช้เป็นบังโคลนเป็นตัวของNMAX Gen 2 นะครับ NMAX Gen 2 จะเป็นทรงนี้ ตัว Tech Max จะเป็นทรงนี้ นะครับก็ชุดสีเนี่ยก็ เลือกใช้สีแดงจากตัว standard นะครับ ส่วนปั๊มบนนะครับ ก็จะเป็น Accossato เหมือนกัน ซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วก็แฮนด์ก็จะเป็นแฮนด์แต่งนะครับ ทรง T-Max ใส่แล้วก็จะหล่อๆโล่งๆประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็มาที่ชุดท่อ ท่อก็จะเป็นท่อ OP นะครับ เป็นท่อตรงรุ่นนะครับ NMAX ทรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับ ก็จะเป็นช่วงล่างจาก Öhlins นะครับ บอกเลยว่าใครหาโช้คบอกเลยว่าเนี่ย Öhlins จบสุดนะครับ ปั๊มหลังก็จะเป็นปั๊ม Accossato เช่นกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่า Bumblebee นั่นเองจะตัวเล็กประมาณนี้ ตัวเล็กแบบนี้ผมบอกเลยว่าเบรกอยู่นะครับเบรกล้อล็อกเลยนะครับ ก็ ยางหลังก็จะเป็น Rosso Scooter SC นะครับ จะเป็นยางลายสายฟ้านะครับ ที่เขาใช้แข่งกันนั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ก็จะไม่มีอะไรครับ ฝั่งนี้ก็จะโล่งๆนะครับ ก็ได้ทำการเอากรองอากาศออกนะครับ แล้วก็ทำเป็นดูดสดนะครับใต้เกียร์บล็อกนะครับ นี่เลยนี่ครับ ก็ไอ้ตรงนี้ มาดูคันนี้ครับ ก็จะมีตัว เซนเซอร์ เรียกว่าอะไรเป็นมอเตอร์เวลาเรา shift เกียร์นะครับตัวนี้จะทำงานแทน นะครับ ตรงนี้จะเป็นเซนเซอร์เกียร์นะครับ แล้วก็จะมีเซนเซอร์จับผู้เล่หลังด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นระบบของ YECVT ทั้งหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าระบบนี้ฉลาดมากนะครับ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่ง ปลั๊กไม่ได้เสียบอะไรเงี้ยคือสตาร์ทไม่ติดเลยคันนี้ นะครับครับจบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวNMAX Yamaha NMAX Tech Max นั่นเองนะครับ ก็จะมีรถเดิมกับรถที่ทำการตกแต่งแล้วนะครับ ให้ได้ดูกัน 2 คันเลยนะครับ ก็ หลักๆก็คือรูปทรงเนี่ย ตัวเจ้า Tech Max ครับก็จะ ไม่แตกต่างกับตัว standard ที่ผมเคยรีวิวนะครับ แต่ที่แตกต่างก็คือจะเป็น ชุดระบบหน้าจอนะครับ หน้าจอของ Tech Max จะเป็น Garmin นะครับ มี GPS ในตัวนั่นเอง ก็คือ สามารถปรับเหมือน Max เลยนะครับ มี GPS มีบลูทูธเราสามารถเชื่อมต่อมือถือได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เจ้า NMAX Tech Max นะครับ บอกเลยว่ามีอยู่คันเดียวนะสำหรับใครที่สนใจนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วอยากได้ก็ลองติดต่อสอบถามมาได้ที่ TA Auto Sales นะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจทาง LINE แอดหรือว่าทางเบอร์โทรนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าผมจะพาไปดูอะไรนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ TA Auto Sales ทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ